สวัสดีครับพบกับผม GPY19 วันนี้เรามาอยู่กับ 10 อันดับเกมน่าเล่นเปิดตัวในเร็วๆนี้ ว่ามี 10 อันดับอะไรบ้าง เตรียมไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมก่อนชมกดติดตาม และกด like กด share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับ อันดับที่ 10 My Time at Portia เป็นเกมจากสตูดิโออินดี้ที่เตรียม port มาให้เล่นบนสมาร์ทโฟนเช่นกัน ซึ่งเคยวางขายบน Steam ในราคา 549 บาท และ Nintendo Switch ก็กำลัง port มาให้เล่นบนสมาร์ทโฟน Android และ iOS และโดยคาดว่าจะเปิดตัวใน 2021 นี้ ตัวเกมนี้มีเนื้อเรื่องคือหลังอารยธรรมมนุษยชาติที่ล่มสลายแล้ว มนุษย์ที่หลงเหลือจากการอพยพไปอยู่ในใต้ดินมาก่อนหน้านี้ ได้กลับมาอาศัยอยู่บนพื้นดิน และเรากับเพื่อน NPC ก็ต้องช่วยกันสร้างอารยธรรมบ้านเมืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เปิดให้เกมเมอร์ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วในหน้าเว็บ อันดับที่ 9 ได้แก่โปเกมอนยูไนท์แม้จะแหวกแนวไปสักหน่อยโดยเปลี่ยนจากแนวเกม RPG ซึ่งเป็นเกมเมอร์คุ้นเคยมานาน เป็นแนว MOBA แทน แต่ถ้าดูใน trailer แล้วมีการระบบพัฒนาร่างอื่นๆเหมือนในเกม RPG ตั้งแต่เดิม ก็ช่วยเพิ่มสีสันได้ไม่น้อย ซึ่งถ้าตัวเกมเปิดให้บริการแล้วมีลูกเล่นแตกต่างจาก MOBA เกมอื่น ก็นับว่าทดลองเล่นเกมนี้ไม่น้อย สำหรับตัวเกมนี้พัฒนาโดย Niantic ที่เคยพัฒนาโปเกมอนโกมาก่อน โดยจับมือกับ Tencent Games ซึ่งเป็นเจ้าของเกมดังอย่าง ROV ก็อาจจะคาดหวังให้อยู่เป็น 10 อันดับเกมมือถือ 2021 ได้เช่นกัน และคาดว่าจะเปิดตัวในภายในปี 2021 Plants vs Zombies 3 เกมปลูกผักสู้ซอมบี้ภาค 3 ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเปิดให้เล่นในภายในปี 2021 นี้ โดยทาง EA ก็เริ่มเปิดให้ทดลองเล่นในบางประเทศแล้ว และเปลี่ยนอินเทอร์เฟซให้สามารถจับสมาร์ทโฟนเล่นเกมในแนวตั้งได้แทนการจับในแนวนอนเหมือน 2 ภาคก่อนหน้านี้ สำหรับเกมนี้ยังเปิดให้เล่นฟรีเหมือนเดิม และเมื่อเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการจะรองรับทั้ง Android เวอร์ชัน 4.4 ขึ้นไป และ iOS เวอร์ชัน 13.1 ขึ้นไป เกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกม Tower Defense ก็เล่นภาค 1 ถึง 2 เตรียมรอได้เลย อันดับที่ 7 ได้แก่ League of Legends Wild Rift ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งในรายชื่อ 10 อันดับเกมมือถือ 2021 ที่ไม่ควรพลาดเช่นกัน ซึ่งเกมเมอร์หลายๆ คนน่าจะได้ทดลองเล่นกันแบบ Open Beta กันแล้ว แต่ปัจจุบันก็ยังไม่เปิดให้เล่นบริการอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าน่าจะพร้อมให้เล่นในปี 2021 นี้ และน่าจะเป็นคู่แข่งการตลาดของ ROV ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอน ตัวเกมเปิดให้เล่นดาวน์โหลดในติดตั้งในเครื่องได้ทั้ง iOS และ Android
So I murder love in the
อันดับที่ 6 ได้แก่ Path of Exile Mobile เป็นอีกเกมที่ติดอันดับเกมมือถือ 2021 น่าเล่น ซึ่งเกมเมอร์หลายๆ คนน่าจะได้ผ่านเกมนี้มาบ้างแล้วใน PC และกำลังจะมีภาค 2 ให้เล่นในเร็วๆนี้ ส่วนของฉบับสมาร์ทโฟนทางผู้พัฒนาได้ประกาศในงานอีเวนต์ EliteCon ของตัวเองเมื่อปี 2019 ว่า Path of Elite Mobile จะตัดระบบการซื้อขายไอเทมในเกม และระบบการจ่ายซื้อไอเทมถึงจะชนะได้ แล้วเน้นพัฒนาการเกมเพื่อเน้นให้ผู้เล่นสนุกกับตัวเกมมากกว่ากังวลเรื่องดังกล่าวและจะเปิดให้เล่นฟรีเช่นเดียวกับบน PC ทาง Gareth Games ผู้พัฒนาประกาศว่าจะปรับตัวเกมให้เหมาะกับการเล่นบนสมาร์ทโฟนยิ่งขึ้น แต่สำหรับระยะเวลาเปิดในให้เล่นอย่างเป็นทางการยังไม่แน่ชัดนัก ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในปี 2021 นี้ เช่นกับเกมอื่นๆในรายชื่อทั้งหมด
Watching them fall one by one.
อันดับที่ 6 ได้แก่เกม เป็นเกมเก่าตั้งแต่ปี 2004 แต่ติดในรายชื่อ 1001 Video Game You Must Play Before You Die ซึ่งสตูดิโอ Aspyr เป็นผู้จัดการพอร์ตเก่าๆนี้มาให้เล่นในสมาร์ทโฟนให้เหล่าแฟนคลับของ Star Wars ได้เล่นกัน ซึ่งทางสตูดิโอก็มีผลงานการพอร์ตเกมต่างๆมามากมาย จึงมั่นใจได้ว่าตัวเกมจะสามารถเล่นได้อย่างสบายใจและสนุกสนานแน่นอน จริงๆ แล้วภาคนี้เพิ่งเปิดตัวให้เล่นใน Android และ iOS เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมปีก่อน ซึ่งเกมเมอร์ผู้สนใจจักรวาลของ Star Wars สามารถซื้อมาเล่นได้กับราคา 450 บาท
Do you think you love me too?
อันดับที่ 4 ได้แก่ Magic the Gathering Arena ก็เป็นอีกเกมใน 10 อันดับเกมมือถือ 2021 เช่นกันแม้เกมเมอร์รุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นนัก แต่สำหรับเกมเมอร์ที่ผ่านยุคการ์ดเกมเฟื่องฟูในประเทศไทยมาก่อน ก็จะจำความสนุกของการ์ดเกมนี้ได้ดี ซึ่งเป็นเกมออนไลน์แบบเดียวกับ Hearthstone ซึ่งผู้เขียนอยากจะแนะนำให้เกมเมอร์ทดลองเล่นดูและกำลังจะเปิดตัวภายในปี 2021 นี้เช่นกัน สำหรับเวอร์ชัน PC นั้นเปิดให้ดาวน์โหลดมาเล่นก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนสมาร์ทโฟนนั้นกำลังจะเปิดให้เล่นภายในปี 2021 นี้ใน iOS และ Android อันดับที่ 3 เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเกมไว้ให้นะครับ เคยเปิดตัวมาก่อนหน้านั้นใน Nintendo Game เมื่อปี 2003 หรือเมื่อ 18 ปีก่อน สำหรับการ Remaster ครั้งนี้จะเปิดให้เล่นใน 4 แพลตฟอร์มด้วยกันคือ PS4 Nintendo Switch iOS และ Android ซึ่งสามารถเล่นได้แบบ Crossplay ได้ให้ผู้เล่นได้ทั้ง 4 แพลตฟอร์ม สามารถเล่นเกมด้วยกันได้สูงสุด 4 คน นอกจากนี้ยังมีผู้พัฒนาเกมอย่าง Square Enix ก็ประกาศเพิ่มเติมว่าการปรับแต่งภาคนี้ได้เพิ่มฟีเจอร์และการปรับแต่งนอกจากภาคดั้งเดิมไปบางส่วนด้วย ซึ่งรายละเอียดต่างๆ จะต้องรอดูตัวเกมนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ Diablo Immortal เรียกว่าเป็นเกมอีกหนึ่งในตำนานของ Blizzard ซึ่งมีดราม่าตอนวันประกาศเปิดตัวเกมฉบับสมาร์ทโฟน ซึ่งพัฒนาโดย NetEase ก็กำลังจะเปิดตัวให้เล่นในปี 2021 เช่นกัน เป็นแนว Hack and Slash RPG มุมมองจากด้านบน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆเกมทำตามเช่นกัน โดยภาคนี้จะเป็นเนื้อเรื่องระหว่าง Diablo เจ้าแห่งทำลายล้าง 2001 และ 2012 อันดับที่ 1 เป็นเกมที่ทุกคนรอคอยก็คือ Apex Legends Mobile จัดว่าเป็นหนึ่งในเกมแนว Battle Royale แบบกลุ่ม 3 คน ซึ่งได้รับความนิยมในหมู่เกมเมอร์และสตรีมเมอร์ทั้งไทยและต่างประเทศมากโดย EA ผู้พัฒนาเกมนี้เตรียมเปิดตัวเวอร์ชันสมาร์ทโฟนให้ดาวน์โหลดไปเล่นกันแล้วภายในไตรมาส 2 ปี 2021 นี้ แต่สำหรับคลิปตัวอย่างเกมและอื่นๆยังไม่อัปเดตใดๆ ซึ่งคาดว่าคลิปตัวอย่างอาจมาจาก พร้อมตอนประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตัวเกมจะเปิดให้ดาวน์โหลดไปเล่นกันทั้งระบบ Android และ iOS ส่วนสเปคและความต้องการยังไม่เปิดเผยเช่นกัน เอาละครับ ก็ขอจบ 10 อันดับเกมน่าเล่นในปีนี้ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ทำ10 อันดับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และเจอกัน 10 อันดับในคลิปหน้า สวัสดีครับ